ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 18 กรกฎาคม 2565 เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะคะท่านผู้ชมคะแอดได้รับการติดต่อจาก เซียนทวีนะคะเซียนทวีเพิ่นมีความสามารถในเรื่องการเฮ็ดความน่าจะเป็นของตัวเลขนะคะ บ่ว่าสิเป็นเลขลาวรัฐบาลไทยบ่ว่าสิเป็นน้อยนะคะ มื้อนี้เพิ่นได้ส่งน้อยมาให้แอดแล้วนะคะ น้อยมัดรวมทั้งสีน้อย เฉพาะกิจพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VIP ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะน้อยเพิ่นกะ รู้สึกว่าจะเข้านะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเข้าตัวใดนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ เพิ่นส่งข่าวมาบอกแอดอยู่ว่า หวยน้อย น้อยเข้านะครับเพิ่นว่า อ๋อนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือนอยเข้าเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือนอยเข้าเมื่อวานนี้เข้าตัวใด อ๋อเข้า VIP ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้านอย VIP นะคะ สำหรับมืองวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ งวดนี้ มี07อันนี้นอยมัดรวมนะคะ อันนี้คือเพิ่นส่งมาให้นะคะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวแอดจะเขียนให้ท่านผู้ชมอีกเทื่อนึง ทั้งเฉพาะกิจทั้งพิเศษทั้งปกติทั้ง VIP นะคะ นอยมัดรวมเดี๋ยวแอดจะเขียนให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นอย มัดรวม 18 กค. 65มี07 03 09 73 79 39เลข3ตัว ท่านผู้ชมระวังเด้อมันเคยออก037 09แล้วก็739นะคะ อันนี้ทั้งสีน้อยนะคะ ทั้งสีน้อยนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะต่อไปคือเป็น ฮานอยมัดรวม3นอยนะคะของอาจารย์สองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์สองกะเช่นเคยค่ะอาจารย์จะแยกบนแยกล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ บน บนอาจารย์ให้ที่5 4 6 4 6อันนี้คือตัวเน้นนะคะ4 5 4 4 4 4ก็เป็นตัวเน้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่างนะคะ52 52นี่ตัวเน้น53 56นะคะ อาจารย์บอกว่า3นอยแตกแน่นอนนะคะ3นอย แตกแน่นอน
หอมหน่อย
ค่ะค่ะโอเค
กินเด้อ
ได้โอเคค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทาง5น้อย3น้อยของอาจารย์นะคะ อาจารย์กับมั่นใจนะคะอาจารย์บอกว่า3น้อยนี่แตกแน่นอนนะคะท่านผู้ชมคะเป็นการยืนยันเป็นการสร้างความมั่นใจท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ อาจารย์สองเล่าพัฒนาเฮาก็เคยติดตามอาจารย์มาตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาของตัวเลขเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับมื้อนี้น้อย5น้อย3น้อยของอาจารย์สิเป็นยังไงท่านผู้ชมก็ไปติดตามน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวที่แอดวงเล็บหรือตัวที่แอดขีดเส้นใต้คือตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือตัวเน้น นะคะ ตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเน้นนะคะ ขีดเส้นใต้กับวงเล็บคือตัวเน้นนะคะอันนี้เป็นนอย3นอยมัดรวมของอาจารย์นะคะจะซื้อเป็น4น้อยเลยกับบ่มีผาดค่ะท่านผู้ชมค่ะมัดรวมคือของเซียนทวีเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทาง5นอย3นอยของ อาจารย์สองนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปพิจารณาได้นำไปคัดกรองได้นำไปเป็นแนวทางคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสองอาจารย์ทั้งเซียนทวีทั้งของ อาจารย์สองนะคะ ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางน้อยมัดรวมนะคะทั้งสองอาจารย์ทั้งของ เซียนทวีของอาจารย์สองนะคะแอดกระเดวลงให้ท่านผู้ชมได้มึงถึงความแตกต่างหรือท่านผู้ชมสิแคปหน้าจอเอาไปเฮ็ด การบ้านเอาไปเป็นแนวทางเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะทั้งสองอาจารย์ของเซียนทวีก็สิมี07 03 09 73 79 39เลข3ตัวระวังให้ดีมันเคยแตกแล้ว073 079 739นะคะ ส่วนของอาจารย์สองนะคะน้อยมัดรวมเพิ่นบอกว่า3น้อย มัดรวมทั้ง3อย่างแอดว่าควบทั้ง4เลยก็ได้นะคะเพราะของเพิ่นก็เคยเข้าประจำนะคะ บนเพิ่นให้5 4 6 4 6นี่คือตัวเน้น4 5เบา4 4หนัก ส่วนล่างมี 52 53 56 เน้นที่ 52 นะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้คือน้อยมัดรวมทั้งสองอาจารย์นะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ได้นำไปเสี่ยงซื้อนำไปคัดกรอง นำไปพิจารณาเด้อค่ะท่านผู้ชมคะ บ่เข้าบ่แม่นก็อย่าว่ากันนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ ขอให้ท่านทุกท่านทุกคนโชคดีโชคหมานร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ